สวัสดีค่ะ ปุ๊ แอ๊บแบ๊วนะคะ ตอนนี้ปุ๊ก็อยู่ที่วัดห้วยมงคลนะคะ ก็มาไหว้หลวงพ่อทวดค่ะ มากับน้องสะใภ้นะคะ ตอนนี้น้องสะใภ้กำลังไหว้พระอยู่ แล้วเดี๋ยวน้องสะใภ้ก็จะไปไหว้ไอ้ไข่ด้วย ปุ๊พาชมบริเวณรอบๆวัดนะคะ ตอนนี้อากาศดีมาก เพราะว่า ฝนหยุดตกไป คนก็เยอะนะคะ ก็พอมีคน แต่ว่าปุ๊ห่างไกลผู้คน ก็เลยยังไม่ได้ใส่แมส แต่ว่าเดี๋ยวปุ๊ก็ใส่ค่ะ
นี่ จับไว้จับไว้หน่อยหนึ่งเออแล้วก็แปะเลย
ตอนนี้น้องสะใภ้กำลังไปไหว้ไอ้ไข่อยู่ เดี๋ยวปุ๊ก็จะตามน้อง ลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้ว คนก็มีนะคะ แต่ก็อยู่ห่างไกลกันมากเลย เดี๋ยวปุ๊ก็จะแวะชายหาดชะอำแป๊บหนึ่งนะคะ ขอไปถ่ายรูปที่ชายหาดชะอำแป๊บหนึ่ง ถึงค่อยเดินทางกลับบ้านค่ะ ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ไหน เออ ไปตามทางแหละ มันจะพาเราอ้อมอยู่
มันออกด้านหลังอะนะ
เออ เดี๋ยวไปจอดตรงคิวต้นสน
อะไรหรือ ไร คุกเขา อ้อนวอนกลับ ไม่เห็นใจ ไม่เคยผ่านพบใคร ร้ายเท่าเธอ
เดี๋ยวถ้าวีเจเปิดเพลงให้ไม่ถูกใจนะ เดี๋ยวเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเป็ดชามหนึ่ง ไอ้นกมันพาไปกินเจ้าเนี้ยอร่อยใครจะแวะชายหาดชะอำหนูใส่จะอดแล้วฝนตก
ที่เธอเลือกเขาเพราะเธอคงมีเหตุผล
เดี๋ยวเป็นโควิดไม่คุ้ม เดี๋ยวปุ๊จะไลฟ์นะคะ ตอนประมาณ หกโมงแล้วกันวันนี้
สามารถทำให้ใจเธอ
ชายหาดชะอำอีกหกกิโล เดี๋ยวดูก่อนว่าฝนจะหยุดไหม
หากว่าคนนั้นจะสามารถทำให้
เนี่ยแหละภูเขาลูกเนี้ยสวยมาก เดี๋ยวจะไปให้ถึงตรงนู้นเลย มันจะไปได้ไหม เราจะไปให้ถึงตรงนู้น ขอกำลังใจด้วย จะไปถึงไหม
ไม่น่าถึง
ว่ายน้ำไป
<laughs> ไกลเหมือนกันนะน่ะ
ไปไหม
ไกลนะเห็นอย่างนั้นน่ะ
แค่นี้อยู่ตรงนี้เลย
โอ้โห
นิดไหม
ไกลไม่
ถ้ามองดูมันไม่ไกลนะ
ไม่โอ้โหไกลต้องไกลเชื่อดิ มองมันเหมือนไม่ไกลแต่มันต้องไกล
แต่มัน อ๋อหรือว่าทุ่นอยู่ตรงนั้นเขาไม่ให้ไปถึงเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าห้ามไปลึก
ไม่รู้ทุ่นนั่นคือทุ่นอะไรอ่ะ